สวัสดีครับน้องเดีย นะฮะมีคนชมว่าสวยไหม มีด้วยเหรอ เอ้ยนะฮะเยอะแยะเลยเอางั้นสวยก็สวยครับน้องเดียมาจากพหลใช่ไหมนะฮะมากับผัวใช่ไหม ผัวรูปหล่อกระดอยไม่มีเนาะนะฮะนะฮะพวกเราเลยชอบของแปลกนะฮะ เราชอบผู้ชายผู้หญิง เหรอโอเคนะฮะอันนี้ชอบผู้หญิงใช่ไหม นี่ ดีกว่าใช่ไหมนะมาไปเจาะสะดือกันดีกว่ามานะครับนะกับพี่แจ๊ค ดอสันครับนะฮะง่ายๆเลยนะครับนะเอา drop ก่อนครับนะครับเพราะว่าครั้งแรกใช่ป่ะ นะกลัวไหม ไม่กลัวอยู่แล้วนะฮะครับนะฮะ ผ่อนคลายครับนะฮะครับผ่อนคลายนะนะไม่เจ็บนะครับ ครับผ่อนคลายครับ อย่าเกร็งนะฮะน้องเดียครับไม่ต้องมองก็ได้นะมองป้ายชื่อพี่แจ็คก็ได้ครับนะฮะ ผ่อนคลายครับ นิดนึงนะครับนะฮะอย่าเกร็งนะฮะอย่าเกร็งนะ ครับ จับยากนิดนึงเหมือนกันเว้ยนะครับได้แล้วนะจ๊ะ มีจี๊ดมีจี๊ดมีจี๊ดใช่ไหมมีจี๊ดนะฮะตอนปักนะนิดหนึ่งครับนะเดี๋ยวก็หายแล้วครับนะฮะเสร็จแล้วก็หายแล้วนะครับนะ คราวนี้พี่แจ็คเจาะสวยแล้วครับน้องเดียจ๋านะฮะสวยแล้วตรงกลางเป๊ะแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องดูแลรักษาให้ได้นะนะฮะครับนะฮะ เราซาดิสน่าดูดิ
เลือดไหลเลือดไหล
นะฮะ มีนิดนึงแหละครับเลือดนะฮะมันปกติอยู่แล้วครับนะฮะครับ
ดูได้เลยค่ะ
นะฮะ ครับ
ขาแรก300ขาที่สอง200ขาที่สาม170ค่ะ
ครับนะ
300 200 170 300ใช่ค่ะ เปิดดูได้เลย
อ่ะไปนะฮะไปทำงานทำงาน โอ้นะฮะครับ ไหวนะ เจ็บมากไหม นิดนึงไม่เจ็บไม่เจ็บเลยเหรอ เจ็บมากไหมล่ะไม่เจ็บเท่าไหร่ทนได้นะครับอ่ะให้ดูครับนะฮะเอาใส่กางเกงก่อนแล้วนะครับนะฮะครับนะ อ่ะครับนะฮะก็เป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับนะฮะนะกับสาวน้อยคนนี้ครับนะฮะ น้องเดียยิ้มหวานๆก่อนจากกัน นะฮะโอเคครับนะ